เพทาย อัญมณีแห่งความโชคดี zircon หรือคนไทยเรียกว่าเพทาย คำว่า zircon มาจากภาษาอาหรับิกเซอร์กัน แปลว่าสีทอง ในยุโรปยังเรียก zircon อีกสองชื่อว่าไฮยาซินและจาซิน เพทายมีหลายสีได้แก่ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล สีฟ้า และสีเขียวเป็นต้น สีฟ้าธรรมชาตินับว่าหายากเช่นเดียวกันกับสีม่วงแดง เพทายยังมีประกายดีเล่นไฟคล้ายเพชร ในสมัยโบราณเพทาย ชนิดที่ใสไร้สีจึงถูกนำไปใช้เป็นเพชรเลียนแบบ และเป็นที่คุ้นตาในเครื่องประดับโบราณ แต่เพทายที่ขายกันในตลาดอัญมณีส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้า จนทำให้มีคนเข้าใจผิดว่าเป็นสีธรรมชาติ แท้จริงแล้วสีฟ้านั้นเป็นสีที่หายาก แต่ที่พบเพทายสีฟ้าเป็นจำนวนมากนั้น ได้มาจากการนำไปปรับปรุงคุณภาพ โดยวิธีการใช้ความร้อนแล้วทั้งสิ้น มีตำนานเล่าว่าเพทายคือเทวดาผู้พิทักษ์ที่ได้รับมอบหมาย ให้มาคอยดูแลอาดัมกับอีวา ไม่ให้แอบลิ้มรสแอปเปิลจากต้นไม้แห่งปัญญาและต้นไม้แห่งชีวิต ในสวนอีเดนในกรีกและอิตาลี ใช้เพทายทำเป็นเครื่องประดับตั้งแต่ทศวรรษที่ 6 ในทศวรรษที่ 14 มีการนำเอาเพทายไร้สีที่เจียระไนแล้วออกมาขายเป็นอัญมณีเลียนแบบเพชร เพราะว่าเพทายกระจายแสงสีรุ้งหรือมีไฟดีกว่าเพชรเสียอีก ในปีคริสตศักราช 1590 ได้มีการทำเหมืองเพทายไร้สีที่ประเทศฝรั่งเศส และนำเอาเพทายไร้สีที่เจียระไนออกมาแล้วขายในชื่อของเพชรฝรั่งเศส ต่อมาได้พบเพทายไร้สีที่ศรีลังกา และนำเอาเพทายไร้สีออกมาขายในชื่อเพชรมาทุล่า ก็คือชื่อของแหล่งกำเนิดเพทายไร้สีนั่นเอง ในทศวรรษที่ 20 มีการค้นพบเพทายสีน้ำตาลอมแดง ซึ่งได้รับความนิยมพอสมควรในยุโรป และประมาณคริสตศักราช 1920 เพทายสีน้ำเงินได้ปรากฏในตลาดนิวยอร์ก ซึ่งทำให้นักอัญมณีศาสตร์ผู้ที่มีชื่อเสียงนายคุณแห่งทิฟฟานี่ เกิดความสงสัยว่าเพทายที่พบส่วนใหญ่ในธรรมชาติ มีแต่สีเหลือง เขียว และน้ำตาลอมส้มเท่านั้น นายคุณจึงได้ขอร้องให้เพื่อนคนหนึ่งเดินทางไปยังประเทศไทย เพื่อสืบความจริงก็ได้ทราบว่าในประเทศไทย มีเพทายสีน้ำตาลอมเหลืองอยู่มาก และช่างเผาพลอยได้ลองเผาเพทายสีน้ำตาล ในบรรยากาศที่มีออกซิเจน ทำให้เพทายสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินสดใส และมีชื่อทางการค้าว่า Starlight สำหรับด้านความเชื่อ คนสมัยโบราณถือว่าเพทายเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดและเชื่อว่าเพทายป้องกันกาฬโรคได้ คนสมัยโบราณยังใช้เพทายเป็นเครื่องรางสำหรับนักเดินทางเพื่อป้องกันการสวมใส่จากโรคร้ายและการบาดเจ็บ ทำให้นอนหลับสบาย มีความเชื่อว่าเพทายอยู่ในกระเป๋าจะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง อีกทั้งความรักและความชื่นชมจากผู้อื่น เพทายสีฟ้ายังจัดเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดเดือนธันวาอีกด้วย แหล่งที่ค้นพบเพทาย แหล่งที่สำคัญของเพทายได้แก่ กัมพูชา ศรีลังกา พม่า ฝรั่งเศส นอร์เวย์ ออสเตรเลีย ไทย และแคนาดา ปัจจุบันเพทายสีน้ำตาลจากทวีปแอฟริกาตะวันออกเริ่มเข้าสู่ตลาด ในประเทศไทย แหล่งที่พบเพทายคือ จังหวัดจันทบุรี ตราด กาญจนบุรี ศรีสะเกษ อุบลราชธานี แพร่ และสุโขทัย สำหรับชื่อเรียกเพทายในท้องตลาด เพทายแบ่งได้เป็น 3 ชนิด ตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างดังนี้ ชนิดสูง เป็นเพทายคุณภาพดี มีโครงสร้างเป็นผลึกสมบูรณ์ มีสีน้ำตาลแกมเหลืองถึงแกมแดง ชนิดปานกลาง เป็นเพทายมีโครงสร้างเป็นผลึกบางส่วน มีสีเหลืองแกมเขียวถึงเขียวแกมน้ำตาล ต่ำ เป็นเพทายที่มีโครงสร้างไม่เป็นระเบียบหรือไม่เป็นผลึก บางครั้งเรียกว่าเมตามิก เนื่องจากโครงสร้างถูกทำลายจากการสลายของธาตุกัมมันตรังสีทอเรียม ยูเรเนียม ที่อยู่ในเพทาย เพทายชนิดนี้จึงมีสีเขียวถึงเขียวแกมเหลืองที่เนื้อค่อนข้างขุ่นมัว เพทายชนิดสูงและชนิดปานกลาง เมื่อผ่านการให้ความร้อนจะเป็นสีฟ้า สีส้ม หรือใสไร้สี ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเผา อุณหภูมิ และระยะเวลาที่เผา ผนวกกับระยะเวลาที่ปล่อยให้เย็นตัวลง นอกจากนี้ เพทายมีชื่อเรียกกันในท้องตลาดดังนี้ ไฮยาซิน ออฟจาซิน มีลักษณะโปร่งใส สีน้ำตาลแกมแดง จากอน ออฟจากูน มีสีอ่อนไม่มีสี จากศรีลังกา ดัคคาไลท์ มีสีเขียว มาริไซออส มีสีเหลือง สปาร์คไลท์ ไม่มีสี สตาร์ไลท์และสเต็มไลท์มีสีฟ้า การเลือกซื้อเพทาย เพทายที่มีคุณภาพดี ควรมีสีเข้มสดทั่วทั้งเม็ด และมีการเจียระไนที่ดีที่ได้สัดส่วนสมมาตร มีเหลี่ยมมุมคมชัดเจนสมบูรณ์ครบถ้วน ทุกหน้า มีประกายไฟ สวยงามดี มีความใสสะอาดไม่มีมลทินหรือตำหนิที่มองเห็นได้ง่ายนักด้วยตาเปล่า เพทายสียอดนิยมคือ เพทายสีฟ้าสดเข้ม อาจมีแกมเขียวเล็กน้อย การดูแลและข้อระวังของเพทาย ระวังเรื่องการสวมใส่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิร้อนและแสงที่ร้อนจัด เพราะจะทำให้เพทายนั้นเปลี่ยนสีได้ หลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับขนาดใช้เตาอบ เตาแก๊ส ระวังการกระทบกระแทกต่างๆ ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำสบู่อ่อนโดยขนแปรงที่อ่อนนุ่ม แล้วเช็ดออกด้วยผ้าเนื้อนุ่ม ไม่ทำความสะอาดด้วยเครื่องทำความสะอาดแบบอัลตราโซนิก ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ